สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ อุ้ยให้อาหารไก่จนค่ำเลยนะคะ ไปเก็บกระบอกนะคะ ขึ้นสวนมาไปสวนไปไล่มานะคะ เลยลืมให้อาหารไก่นะคะ ไม่รู้ไก่ย่าหนิงมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ลืมเลยนะคะ แถวนี้รู้สึกแปลน ใครมาได้หญ้าให้เนาะ นี่นะคะอุ้ยทุเรียนก็เขียวปุ๊ดเลย อ้าว ไก่ยังมีอาหารอยู่หรือเปล่า อ้าว ก็ไม่ไข่ไม่ใช่ไม่ไข่นะคะ ก็ มีอะไรมากินไข่หมด ให้อาหารเฉยๆไม่ได้กินไข่เลยนะคะ นี่นะอ่ะไปเข้าไป หมดหรือยังก็ยังอยู่นะนึกว่าหมดแล้ว อ๋อเหลือตั้งเยอะนะคะ อ่ะเหลือตั้งเยอะมีไข่ไหมเอ่ยเห็นไหมคะไม่มีไข่เลยนะคะ เพราะว่า มีอะไรมากินไข่ทุกวันเลยนะคะไม่เหลือเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นแต่เปลือกไข่นะคะ นี่นะคะไม่รู้อะไรมากิน โอ้ยเนาะ ไม่รู้จะแก้ไขยังไง เราให้อาหาร แต่เราไม่ได้กินไข่ ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงนะคะ อ่า ที่จะ กันไอ้แมวหรือว่า อ่าอะไรมากินก็ไม่รู้นะคะ เป็นแมวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะนี่ก็ลงมาแบบนี้ อ๋อคงประมาณนี้นะคะประมาณแมวนี่แหละนี่ ไม่งั้นมันก็ไม่ลงมาอย่างนี้หรอกหาปิดก่อน โอ้ยแมวมากินไข่ ก็ไม่เหลืออะไร นะ เจ้าไก่เอ้ย จะย้ายไปอยู่ที่ไหนเนาะ จะย้ายไปอยู่ที่ไหนเนาะแมวถึงไม่มากินเนาะ จะทำยังไงดีเนาะ ยังไม่รู้แน่ชัดนะคะว่าแมวหรือว่าอะไรกินนะคะก็คิดคาดคิดว่าเป็นแมวนะคะ เพียงแต่คาดคิดนะคะแต่ว่าไม่เห็นจริงๆตอนที่กินนะคะ อ่าค่ะ ตอนที่ ไก่กิน ที่แมวมากินไม่เห็นนะคะไม่เห็นว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ เอาเข้าไป ไม่รู้จะทำยังไง ไม่ได้กินไข่ให้แต่อาหาร แก้ปัญหาไม่ได้เลย ย่าก็ยอมแพ้แมวแล้วแหละ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ย่าก็ทำดางอ้อมจนหมดแล้ว นะคะ ก็ยังเข้าไปกินได้ มันใช่แมวหรือเปล่าเนาะ หรือว่างูหรือเปล่าเนาะ ทำยังไงจะรู้นะ วันนั้นก็สังเกตดูอยู่ แต่ไม่เห็นนะคะ คิดว่าเป็นแมว คิดไปเองนะคะว่าเป็นแมวนะคะ แต่ใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ รดน้ำ ต้นไม้ก่อน อ้าว ใครเอามีดมาไว้ตรงนี้อีกล่ะ กล้วยก็สุกแล้วนะคะ สองเครือแล้ว กล้วยเครือใหญ่สุกหรือยังเนาะ ต้นทุเรียนก็โตวันโตคืนเลยนะคะ นู่นนะคะ เพราะว่าได้รดน้ำนะคะ ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่มูลไก่ รดน้ำนะคะ ฉีดฮอร์โมนนะคะ ทุเรียนก็เลยโตวันโตคืนเลยนะคะ อ่า สองต้นนี้นะคะ โตพร้อมๆกันเลยนะคะ ต้นนี้เพิ่งปลูกปีกายนี้นะคะ นี่ก็คือ มะนาวไร้เม็ดนะคะ มะนาวไร้เม็ดก็โตนะคะ นี่ค่ะ เริ่มโตแล้วนะคะ แต่ก่อนย่าปลูกนะคะ ก็ไม่ได้กินนะคะ แต่ปลูกรอบนี้นะคะ คงได้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูเหมือนโตวันโตคืนเหมือนกันนะคะ วันนี้ค่ำแล้วรีบขึ้นไปกรีดยางจะไม่ได้รดน้ำต้นไม้หรอกนะคะ ก็คงจะรด อ่าพรุ่งนี้นู่นเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกล้วยก่อน กล้วยย่า โอ้ ตัวนั้นก็ เริ่มเครือ ยังอยู่สามเครือใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ สามเครือใหญ่เลย คงจะสุกพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวปีหน้าย่าขยายกล้วยมาไว้ตรงนี้อีก สักสองต้นนะคะ ที่ไหนนะคะ ที่ไหนรกปลูกกล้วยใส่นะคะ ไม่รกเลยนะคะ กล้วยจะคุมได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้รกมากตอนนั้นย่าปลูกกล้วยใส่นะคะ ก็คุมได้เลย นี่ค่ะ ต้นทุเรียนย่าโตวันโตคืนเลยนะคะ ใบสวยๆเลยนะคะ ฉีดพ่นพ่นฮอร์โมนด้วยนะ ฮอร์โมนกำจัดแมลงด้วยนะคะ วัชพืชด้วยนะคะ อ่า นี่ค่ะ ก็ มะพร้าวน้ำหอมก็เหมือนกันนะคะ มะพร้าวน้ำหอมก็โตเร็วนะคะเพิ่งปลูกแค่ปีกายนี้นะคะ โตวันโตคืนเหมือนกันเลยนะคะ ปลูกอะไรก็เป็นไปหมดนะคะหญ้าปลูกอะไรก็ขึ้นหมดนะคะปลูกต้นกล้วยก็กล้วยต้นใหญ่นะคะ ค่ะนี่นะคะ อ้าวโซดามาไล่ไก่ อาชาบูไก่เหรอ ชาบูมาไล่ไก่นะคะ นี่ต้นนี้ก็เห็นไหม โตแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะรดน้ำต้นไม้นะคะรดหมดเลย ใช้เวลารดก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ เพราะต้นไม้ก็เยอะอยู่นะคะ เห็นไหมคะต้นกล้วยย่า ถ้าขายนะคะเครือละสองร้อยบาทเลยนะ แต่ว่าบ่าวต่อยมาเอาวันนั้นถูกมากเลย นะคะ ไม่มีเวลาที่จะไปขายตลาดเท่าไหร่ตัวนี้ก็เริ่มโตแล้วนี่ นะชาบู มาไปไก่ไม่มาหรอกชาบูมาเฝ้าไก่นะคะ ไก่เข้ามาไม่ได้เลยนะคะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยมูลไก่นะคะ ไก่ก็ มา อยู่บ่อยๆเลยนะคะ มาเคลียร์แถว ต้นนี้แหละค่ะ ก็เลยทำให้ต้นไม้ ล้มนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ ต้นนี้ก็ยังเริ่มสวยเลย เพิ่งปลูกนะคะ สำหรับต้นเงาะนะคะนู่นนะคะ เงาะต้นเดียวนะคะ คุ้มค่าเลยนะคะกินสามบ้านเลยนะคะ ดกมากนะคะตอนที่เงาะเป็นค่ะ ดินดีค่ะดินภูเขานะคะที่ดินภูเขาแถวนี้เป็นที่ดินสมบูรณ์นะคะปลูกอะไรก็ได้ผลหมดเลยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ